สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราอะนะฮะยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market นะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่สักประมาณ สิบ แท่งเองนะครับยังเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลก็อยู่สักประมาณ สองพัน กว่าจุดนิดเดียวเองนะฮะเมื่อวานนะเราบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ confirm นะผลปรากฏว่าก็ย่อลงมานิดเดียวนะครับยังไม่เดินทางนะฮะยังไม่เดินทางจนกว่าเขาจะลงมาทดสอบนะครับเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองของเราไปก่อนนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดโซนที่เรียกว่า over ไปได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับก็คือ นะฮะ เล็กน้อยมากก็คือเป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นซะมากกว่านะครับก็ยังไม่เดินทางสักเท่าไหร่ก็เกาะๆอยู่กับ ศูนย์อยู่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับเกือบเกือบแข็งแรงแล้วนะฮะแต่เช้านี้ก็เมื่อวานก็ลดลงมาต่อนะครับส่วนในวันนี้นะครับใน ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแรงขายก็ยังคงทรงๆเนาะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับยังคงมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การย่อตัวมันจะมีไม่เยอะแล้วเพราะว่าโปรแกรมรูปแบบการเคลื่อนที่นะครับที่เป็นฝั่งเทคนิคนั้นนะครับยังคงเป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะหรือว่าการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนั่นเองที่กราฟเดินทางนะเดินทางด้วย Action Market หรือเรียกว่าเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินเล็กๆเท่านั้นนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดและการมองการเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนที่ของกราฟเบื้องต้นนั่นเองนะฮะก็จะพอจำกันได้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ โดยการเคลื่อนที่นี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ของฝั่งขาลงที่เป็นเรื่องของนะฮะ sideway down ซะมากกว่าเราจะเห็นได้ว่านะครับ supply zone ที่เกิดนั้นนะครับยังคงเกิดแบบแคบๆเล็กๆเท่านั้นนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะผลปรากฏว่าก็ยังอยู่ในกรอบนะฮะเมื่อวานกรอบเล็กนิดเดียวเอง ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการขึ้นที่เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางได้อย่างน้อยนะฮะด้วย Action Market หรือว่าปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดนะฮะมีโอกาสที่จะเกิด ดี supply zone แคบๆเท่านั้นนะฮะแต่อย่างน้อยจะต้องให้เขาทำรูปแบบการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องได้นะครับใครเทรดในฝั่ง ใน time frame นี้นะฮะอย่าลืมนะฮะการเกิดเป็นการเกิดที่กรอบแคบๆนะฮะกรอบที่เกิดจากปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time เท่านั้นนะครับส่วนปัจจัยทางเทคนิคก็ยังคงทรงๆหรือว่าอยู่ในกรอบ sideway นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังยังคงแบบทรงๆอยู่นะฮะก็คือเกาะตัวอยู่กับศูนย์นะครับยังไม่สร้างหลุมหรือว่าขึ้นจากหลุมนะก็ยังสกปงตัวอยู่นะครับส่วนตลาดนะเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงลงมาแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะเหมารวมไปเลยนะครับว่ายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เป็นแนว sideway ซะมากกว่านะครับยังไม่กราฟเดินทางนะฮะลักษณะรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เป็นปัจจัยที่เป็น real time เท่านั้นนะครับปัจจัยทางเทคนิคก็ยังคงอยู่ปลายเทรนด์เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นทำให้รอบสัญญาณก่อนหน้านี้นะฮะเดินทางมาแล้วยี่สิบสองแท่งก็แค่ พันกว่าจุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็เกือบเกือบ สองพัน จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้เนาะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ เขาหากเขาปิดแท่งเขียวนะฮะหรือว่าขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองเขาจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับผลปรากฏว่าก็เป็น action market ที่เราคาดการไว้ว่าทั้ง week นี้นะครับ ปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นยังคงส่งเสริมนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นก็ทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสจะย่อตัวลงผลปรากฏว่านะครับก็ลงได้เป็นคลื่นเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วมันจะเข้าสู่โซนที่เรียกว่า over แล้วแต่นะครับหากเขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นจะต้องขึ้นไปทดสอบแนวเดิมนะคือคือแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีเหลืองก่อนเขาถึงจะเดินทางแต่นะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นนะครับ การเคลื่อนที่หรือว่าจุดกลับตัวน่าจะนะครับอยู่สักประมาณระหว่างเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองเท่านั้นนะครับนะฮะอาจจะมีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตรงนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังอยู่ในโครงเรื่องของการพักตัวของฝั่งขาลงเมื่อวานนะครับส่วนตลาดนะครับ เช้านี้นะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดส่วนส่วนแรงขายนั้นยิ่งหนักเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับอาจมีการพักตัวหรือว่าเบรกขึ้นไปสักนิดนึงก่อนอย่างน้อยนะครับหากเขาเบรกแรงนะครับเขาจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับแล้วมีโอกาสที่จะกลับลงมาทดสอบแนวเดิมจากราคาปัจจุบันนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับอยู่ที่สักประมาณพันจุดแล้วก็จากราคาปัจจุบันนะฮะก็มีแนวอยู่ที่ประมาณพันจุดนะครับดังนั้นกรอบการลงทุนวันนี้นะครับก็จะอยู่สักประมาณ สองพัน จุดโดยประมาณนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้ก็ยังคงคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะแข็งค่าหรือว่ากระเตื้องขึ้นในระดับหนึ่งดังนั้นนะครับ ปัจจัยที่เป็นปัจจัย real time นั้นนะครับส่งเสริมให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าก็จะเข้าไปสู่เรื่องของนะฮะสมการปัจจัยกระทบค่าเงินทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสจะย่อตัวกลับลงมาอยู่ในแนวเดิมนะครับอาจจะมีกลับลงมาอยู่ในแนวเดิมดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับก็จะยังคงนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway down เล็กๆเท่านั้นนะครับสำหรับกรอบการลงทุนที่เป็น Money Management นะครับใครเทรดใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงก็อยู่สักประมาณ minimum ก็อยู่สักประมาณ สี่พัน จุดโดยประมาณนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ